สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ทางช่อง Auto Station วันนี้ก็อยู่กับแอดโคกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ MPV 7 ที่นั่งที่ต้องบอกเลยว่ามันสามารถนั่งได้จริง ๆ นะครับ เพราะเราอยู่กับ All New Suzuki Ertiga นะครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับวันนี้เราพามารีวิวกันให้ทราบกันแล้วว่าภายนอกภายในเป็นยังไงนะครับเบาะแถว 2 แถว 3 นั่งได้ไหมนะครับจะน่าสนใจขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาดูทางด้านรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยนะครับรุ่นใหม่ก็ต้องมาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่คันเนี้ยมิติตัวถังอะทั้งยาวทั้งใหญ่กว่าเดิมนะครับรวมไปถึง wheelbase ต่างๆ ก็ยาวขึ้นทำให้สามารถนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูดีไซน์ด้านนอกกันก่อนนะครับด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยมีเหลี่ยมสัน 4 เส้นนะครับก็ทำให้รถยนต์โดยรวมเนี่ยนะครับดูมีเส้นสายดูบึกบึนแม้คันนี้จะเป็นสีขาวก็ตาม ชุดโคมไฟหน้ามาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับแต่ไม่ Full LED นะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็นแบบฮาโลเจนนะครับไฟสูงเป็นแบบฮาโลเจนแล้วก็มีการตกแต่งชิ้นโครเมียมบริเวณในโคม daylight ไม่มีนะ ถัดมาในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยเน้นความเป็นโครเมียมนะครับเป็น 4 แถวตรงนี้ ชิ้นกันชนหน้าด้านล่างเนี่ยเหลี่ยมสันมีเหมือนเดิม ชิ้นกรอบไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นพลาสติกดำด้านก็ทำให้สามารถทำความสะอาดได้ง่ายเวลาเลอะเทอะนะครับไฟตัดหมอกเป็นแบบฮาโลเจนถือว่าค่อนข้างบึกบึน แต่ก็มีระยะด้านหน้าเนี่ยที่ค่อนข้างสั้นทำให้สามารถขับขี่ได้ง่ายดายนะครับในส่วนของล้อเป็นแบบ 15 นิ้ว แม้จะเป็นตัวท็อปก็ตามนะครับเป็นแบบ 15 นิ้ว สีโทนเดียวไม่มี diamond cut หรือว่าสี two-tone แต่อย่างใด เป็นล้อ 15 นิ้วที่รัดด้วยยาง 18565 R15 นะฮะผม แล้วก็บริเวณฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED และก็บริเวณที่เปิดประตูทั้ง 4 บานเป็นชิ้นโครเมียมทำให้ดูหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึง ในส่วนด้านท้ายนะครับก็ยังคงเน้นเหลี่ยมสันแล้วก็มัดกล้ามที่มากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ มาดูด้านบนกันก่อนนะครับแม้จะเป็นตัวท็อปไม่มีสปอยเลอร์นะเป็นหลังคาแบบโล้นๆแต่ก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ที่ฉีดกระจกหลังมาให้ พร้อมก้านปัดน้ำฝนกระจกหลังมาถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีเหลี่ยมสันที่ออกมารับกับไฟท้ายนะครับก็ทำให้รถยนต์ดูมีมิติมากขึ้น ซึ่งสอดรับกับไฟท้าย หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับเพราะว่ารถยนต์สมัยนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับดีไซน์แนวนี้กันหมดเลย แม้กระทั่งคู่ชกถูกคู่อย่าง Xpander นะครับก็มีดีไซน์แบบนี้นะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED เฉพาะไฟหรี่นะจะเป็นตัว L อย่างนี้ แต่เวลาเบรกหรือว่าถอยหลังเนี่ยหรือไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นแบบฮาโลเจนเป็นไฟหลอดปกตินะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยชิ้นโครเมียมแบบยาว คันนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะถัดลงมาในส่วนของกันชนล่างตรงนี้ มาพร้อมเซ็นเซอร์ 2 จุด เวลาถอยหลังทดแทนกล้องที่ไม่ได้ติดตั้งมาให้ แล้วก็มีไฟทับทิมเล็กๆนะครับด้านซ้ายขวา ดีไซน์ก็จะประมาณนี้เน้นบึกบึนนะครับซึ่งถือว่าถ้าถามผมนะดูมันหรูและก็ดูดีกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ในส่วนภายในเนี่ยนะครับไปชมกันต่อว่าจะหรูหราขนาดไหนครับผม ในส่วนภายในเนี่ยดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับก็มีมิติตัวถังที่ค่อนข้างใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับมาเริ่มที่ดีไซน์กันก่อนนะครับชิ้นพลาสติกอะไรต่างๆนี่ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปแล้วก็มีชิ้นที่เป็นลายไม้ขนาดใหญ่เลยนะครับรวมไปถึงการตกแต่งของพวงมาลัยแล้วก็ประตูข้างทั้ง2บานด้วยนะครับเป็นลายไม้ก็จะทำให้ภายในโดยรวมเนี่ยดูมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจอกลางตรงนี้นะครับแม้จะเป็นจอขนาดใหญ่นะแต่จอแสดงผลจริงๆอ่ะเล็กนิดเดียวเองประมาณ2นิ้วเองนะครับแต่การใช้งานยังเป็น touch screen ซึ่งอันนี้ชื่นชมเลยนะครับ touch screen เขาเนี่ยตามมือมากๆเลยนะครับสามารถสไลด์เปิดปิด volume ได้ด้วยประมาณนี้นะครับไม่มีกล้องมองหลังไม่มีจอ touch screen ขนาดใหญ่มาตรวัดอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนตัว All New Swift เลยนะครับแล้วก็มีการเรืองแสงด้วยสีสันคล้ายๆสีทองนะครับสีน้ำตาลทองๆออกมาก็ทำให้รถยนต์ดูหรูมากขึ้นนะครับจอกลางก็แสดงมาตรวัดน้ำมันแล้วก็ตำแหน่งเกียร์นาฬิกาแล้วก็อุณหภูมิภายนอกมาให้นะครับในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ผสมผสานความสปอร์ตกับความเป็นผู้ใหญ่นะฮะเพราะว่าเป็นพวงมาลัยแบบท้ายตัด D shape แล้วก็มีลายไม้แทรกมาให้ด้วยนะครับแต่คันเนี้ย multifunction สามารถใช้ได้แค่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนเพลง mute เสียงแล้วก็บลูทูธเท่านั้นไม่มีระบบ cruise control มาให้แต่อย่างใดทางด้านระบบปรับอากาศนะครับก็เป็นระบบปรับอากาศแบบมือบิดนะครับไม่มี auto มาให้แต่อย่างใดนะครับก็มีความแรงลมให้4ระดับแล้วก็อุณหภูมิความเย็นต่างๆความหนักแน่นความบึกบึนเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะดูมันแข็งแรงดีซึ่งคันนี้ไม่มีช่องเล่น CD นะครับสามารถเล่นได้แค่บลูทูธนะครับ USB AUX นะครับแล้วก็สามารถรับคลื่นวิทยุได้เท่านั้นนะฮะถัดลงมาด้านล่างนะครับมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะครับหรือที่จุดบุหรี่ของเรานี่เองแล้วก็ด้านขวาก็เป็น USB AUX มาให้แล้วก็มีที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับสามารถวางสมาร์ทโฟนวางกล่องอะไรต่างๆได้นะครับกระเป๋าตังอะไรอย่างนี้ถัดมาตรงนี้ผมชอบมากเลยนะที่วางแก้วแล้วก็มีที่ปล่อยลมแอร์มาให้ด้วยนะครับทำให้เราสามารถเป่ากระป๋องน้ำอัดลมเป่าน้ำให้มันสามารถเย็นได้ตลอดเวลาด้วยถัดลงมาจะเป็นเกียร์แบบขั้นตรงนะครับไม่มีขั้นบันไดแต่อย่างใดนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D แล้วก็เกียร์ 2 แล้วก็เกียร์ต่ำมาให้นะครับใช้งานง่ายน้ำหนักอะไรต่างๆโอเคเลยเบรกมือเป็นเบรกมือแบบปกตินะฮะไม่มีเบรกมือไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้ไม่มีที่เท้าแขน นะครับแต่จะเป็นที่จุดเสียบบุหรี่แทนหรือช่องไฟ 12 โวลต์มาให้แทนแหมถ้ามีที่เท้าแขนให้ก็จะสบายกว่านี้นิดนึงนะ ฮะแล้วก็ในส่วนของเบาะนั่งอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูเบาะ2ว่าจะสบายขนาดไหนครับผม หลังจากที่เปิดประตูมานะครับสังเกตจุดแรกได้เลยก็คือระยะความยาวของประตูนะครับประตูด้านหลังเนี่ยยาวมากๆแล้วก็องศาการเปิดเนี่ยแทบจะเกือบ 90 องศาเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุนะครับขึ้นลงได้สบายแล้วก็มีระยะกระจกอะไรที่ค่อนข้างยาวและใหญ่ก็ทำให้สามารถมองทัศนวิสัยที่โปร่งได้มากกว่านะครับผมทางด้านเบาะนั่งเนี่ยแม้จะเป็นตัวท็อปสุดราคา 695,000 บาทเนี่ยก็เป็นเบาะผ้าหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีระบบปรับไฟฟ้ามาแต่อย่างใดนะครับทุกตอนเลยไฮไลท์พิเศษของเขาเนี่ยนะครับเบาะ2เนี่ยสามารถสไลด์ได้ถึง24 เซนเลยเนี่ยสไลด์คือตรงนี้ นะฮะก็ทำให้เราขึ้นลงเบาะแถว 3 ได้ง่ายมากขึ้น ส่วนของการพับปรับระดับนะครับพนักพิงเนี่ยปรับได้ 3 ระดับนี่คือระดับแรกนะฮะถัดมาตรงนี้เอนมานิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ส่วนระดับ3เนี่ยคือสามารถนอนได้เลย ป๊าบนี่ ซึ่งความดีงามของมันเนี่ยนอกจากชิ้นเบาะเนี่ยค่อนข้างหนานุ่มแล้วนะครับเอนได้เยอะแล้วนะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้เนี่ยบริเวณหลังคาตรงเนี้ยนะครับสามารถปรับความแรงแอร์ได้เองด้วยนะครับแยกจากด้านหน้านะสามารถปรับได้ 3 ระดับแรงขนาดไหนก็แล้วแต่จะต้องการนะครับมีช่องแอร์4ช่องโดยสารสบายเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเบาะแถว3เนี่ยเดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูว่ามันสามารถนั่งได้จริงขนาดไหนเพราะว่าเขาเคลมมาว่าเป็น MPV 7 ที่นั่งที่สามารถนั่งได้จริงนะครับไปครับผม พับง่ายๆเลยเดี๋ยวผมบอกนิดนึงว่าสลักมันมี2จุดนะครับจุดตรงนี้ นะครับเวลาเราพับมามันจะปรับมาประมาณ45องศาอย่างนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดอีกสลักหนึ่งเนี่ยอยู่บริเวณตรงที่นั่งตรงนี้นะครับมันจะพับมาราบเลยเวลาเราบรรทุกของนะครับแต่อันนี้เราปรับไปนั่งเบาะแถว3ให้ดูนะครับก็จะใช้สลักบนเนี่ยปั๊บมาตรงนี้ไหมลากเข้ามาข้างหน้าเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ารางมันได้24เซนเนี่ยทำให้แบบขึ้นลงเนี่ยดูไม่ได้ลำบากแต่อย่างใดเลยนะครับสบายๆแถมเบาะแถว3เนี่ยปรับพนักพิงความเอนได้ด้วยนะครับเอนได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย ผมปรับเบาะแถว2ให้มันนั่งปกติก่อน สมมุติว่าผู้โดยสารตอน2เนี่ยนั่งแบบสบายๆนะนี่ผมนั่ง ด้านเบาะแถว3เอนมานิดนึงนะครับดึงพนักพิงคอมาให้ปั๊บนั่งได้สบายๆจริงๆทั้งด้านกระจกมองข้างอะไรต่างๆเนี่ยบานใหญ่ทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยค่อนข้างดีทำให้ไม่เมารถนะครับรวมไปถึงเนี่ยระยะเบาะอะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันนั่งได้จริงไม่ได้โม้เลยไปลองนั่งที่โชว์รูมเองได้เลยอันนี้เดี๋ยวหาผมโม้โดยสารได้ไกลๆก็ได้ด้านท้ายเนี่ยมีช่องวางแก้วนะครับทั้ง2จุดเลยแล้วก็ที่วางแขนเนี่ยค่อนข้างใหญ่สบายๆส่วนแอร์เนี่ยจะมีแค่ตอนกลางนะครับตรงนี้ไม่มีมาให้นะครับในส่วนของห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยจะมีความอเนกประสงค์ขนาดไหนเนี่ยไปดูกันเลยครับผม หลังจากทราบฟังก์ชันการใช้งานทั้ง 3 เบาะมาแล้วนะครับก็น่าจะอยากทราบว่าห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยสามารถพับได้แบบไหนนะครับจุขนาดไหนเรามาดูกันนะครับเริ่มแรกกันที่นี่เลยบริเวณพื้นล่างนะฮะสามารถถอดชิ้นได้มี2ชิ้นนะอันนี้ชื่นชมเลยนะครับวัสดุดีมากเป็นพลาสติกขึ้นรูป นะครับก็เนี่ยถอดได้2ชิ้น โดยความหนาความลึกของเขาตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณผู้หญิงน่าจะชอบเวลาเราไปไหนแล้วรองเท้าเยอะๆเนี่ยมันกันกลิ่นได้ด้วยนะเพราะมันมีไม้ปิดไงนะครับสามารถวางรองเท้าได้ค่อนข้างเยอะหรือว่าจะวางของวางอะไรต่างๆได้หรือถ้าใครอยากขนสัมภาระที่มากกว่านั้นนะครับเราก็ยกแผ่นออกแล้วก็พับเบาะนะครับเหมือนรถยนต์ปกติทั่วไปเลยคือมีที่ดึงตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ดึงพับนะจะพับเนี่ยต้องพับตรงนี้นะครับสลักบนเนี่ย นะครับดึงขึ้นแล้วก็ผลักไปเบาๆ คุณผู้หญิงก็ทำได้นะครับเบามากเลย นี่ ครับผมนี่ก็จะเห็นเลยว่าหลังจากพับเนี่ยความราบเรียบเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเป็นพื้นเลยแล้วก็สามารถขนบรรทุกสัมภาระอะไรต่างๆได้ค่อนข้างสะดวกสบายกว้างขวางเลยเหตุที่ตรงเนี้ยความลึกมันเยอะเพราะอะไรรู้ไหมคุณเพราะว่ายางอะไหล่เนี่ยเขาไปติดตั้งอยู่บริเวณด้านล่างแล้วก็จะมีที่เก็บมาให้อย่างดีเลยด้านล่างนะฮะใครที่จะเปลี่ยนก็ต้องมุดนิดนึงละกันแต่ถ้าเกิดใครยังเก็บของไม่พอเนี่ยต้องบอกเลยว่าเบาะแถว2ก็พับได้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามี2สลักใช่ไหมเดี๋ยวเราพับสลักล่างให้ดูว่ามันจะราบขนาดไหนดึงขึ้นง่ายๆนี่มันก็จะราบแล้วแต่มันก็ไม่ได้ราบเรียบเหมือนพื้นปกติทั่วไปแต่มันก็สามารถบรรทุกสัมภาระที่มากกว่าแน่นอนอยู่แล้วนี่ พอพับเบาะทั้ง2แถวลงไปแล้วนะครับแล้วก็วางพื้นตรงเนี้ยเราสามารถขึ้นไปนั่งได้ด้วย นี่หัวไม่ติดด้วยนั่งได้สบายๆเลยพื้นก็อาจจะไม่เรียบ 100% นะครับแต่สามารถนั่งหรือว่าบรรทุกสัมภาระใส่จักรยานนะครับขนของขนตู้เย็นขนตู้อะไรมาได้เลยถือว่าเป็นอีกความอเนกประสงค์ของรถยนต์รุ่นนี้นะครับทั้งนั่งได้เบาะ3แถวแล้วก็พับมาเก็บได้ในส่วนเครื่องยนต์นะครับหลายคนอาจจะอยากทราบแล้วว่าเฮ้ย 1.5 ลิตรเนี่ยจะไหวไหมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเพียงพอสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 105 แรงม้าแรงบิด 138 นิวตันเมตรแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับจากที่ทดลองขับมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลยนะครับอัตราทดเกียร์อะไรต่างๆอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมขนทีมงานไปนะครับไปต่างจังหวัด 4 ท่านพร้อมสัมภาระเนี่ยยังเหลือๆเลยนะครับทางเลนสวนอะไรต่างๆเนี่ยแค่ kick down เนี่ยมันก็ดึงเครื่องยนต์ไปได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดนั่ง 7 ที่เนี่ยอาจจะ drop ลงมาเล็กน้อยแต่ผมเชื่อเลยว่ามันไหวโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับ All New Suzuki Ertiga รุ่นท็อปตัวนี้นะครับย้ำอีกนิดนึงนะครับทำตลาด 2 รุ่นนะครับตัว GL ตัวเริ่มต้น 655,000 บาท แล้วก็ตัวนี้ตัวท็อป GX นะครับ 695,000 บาท โดยราคา 2 ราคาเนี่ยจะอยู่ถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับจะเพิ่มอีกกี่หมื่นก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับฝากติดตามทุกช่องทางด้านล่างนี้ด้วยนะครับวันนี้แอดโคขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถยนต์รุ่นอะไรจักรยานยนต์รุ่นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ